สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมฮะเข้าสู่แซ่บทูเดย์ครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงฮะ
น้ำ น้ำน้ำเสียงคุณแบบดีมากเลย
ผมเปลี่ยนน้ำเสียงเลยครับวันนี้ครับผมเพราะโปรดิวเซอร์บีบมาว่าอยากจะได้เสียงแบบมันๆครับ
เออ เหรอเออ
เออ
เออเออเออคือ
ครับ
happy แหละเมื่อเช้าอากาศยังเย็นอยู่
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ร้อนขึ้นมาหน่อยครับแต่ว่าอากาศก็ยังมีลมเย็นๆมาปะทะหน้าอยู่บ้างครับ
แต่เขาแจ้งมาแล้วไงเขาบอกเดี๋ยวมันจะเริ่มร้อน <laughs> เหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยวจะร้อนซะแล้วโอ้
โถมาแป๊บเดียวจริงๆนะ
มาวิววิวครับ
ยังไม่ได้แบบลุกขึ้นมาชื่นใจเลย ต้องตื่นเช้ามากคุณผู้ชม
นั่น นั่นสิฮะ
ถ้าเช้ามากๆอ่ะคุณจะได้สัมผัสอากาศเย็น
ครับผม เย็นนะสบายๆเลยกรุงเทพ
ไม่ทันแล้วเขาแจ้งมาแล้วว่าเดี๋ยวอากาศจะแบบร้อนขึ้นแล้ว
เรื่องนี้ก็เป็นไวรัลเหมือนกันฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องออกมาเตือนภัยคุณผู้ชมด้วยฮะรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจหรือว่าเปิดบูธร้านเล็กๆนะฮะอาจจะอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับผมเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะล่าสุดเนี่ยมีสาวผมจุกคนหนึ่งพี่
ครับ เออ
นี่เป็นรูปร่างแล้วก็ลักษณะของมิจฉาชีพคนนี้นะครับเขาออกตระเวนไปขโมยของขโมยเงินตามห้างฮะ
อืม คนนี้เหรอ
แต่ว่าจะเป็นบูธตามห้างร้านค้าสรรพสินต่างๆ
ครับ
ที่สำคัญนะเขาไปดูลาดเลาก่อนด้วยนะฮะไปดูลาดเลาปุ๊บอาศัยช่วงเวลาร้านปิดแป๊บเดียวเท่านั้นเองพอร้านปิดไม่ถึงสิบนาทีเธอเดินเข้าเคาน์เตอร์แล้วก็ไปงัดเคาน์เตอร์ได้เงินไปเกือบหมื่นแล้วก็ออกจากร้านไปหน้าตาเฉยเลยฮะ
เออ
เหตุการณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นแถวห้างย่านพระรามเก้าครับผมจนสาวผมจุกคนนี้เนี่ยเขาก็มาเดินห้างเหมือนกับสาวทั่วๆไปเนี่ยนะฮะเนี่ยต้องมัดจุกสองสองข้างแบบนี้เนี่ยนะฮะมาเดินดูลาดเลานะครับผมพอเจอร้านที่ถูกใจปุ๊บเขาก็รอฮะรอเสร็จปุ๊บอาศัยจังหวะที่ห้างปิด
อืม
ห้างปิดปุ๊บบูธปิดปุ๊บเรียบร้อยนะฮะเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าอ่ะก็เก็บร้านเสร็จแล้วก็ออกไปเขาบอกว่าเพิ่งปิดร้านไปแค่สิบนาทีเองมาเช็คจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับปรากฏว่าน้องเนี่ยก็เข้ามาขโมยเงินเลยน้องโจรสาวผมจุกเนี่ยนะฮะงัดเลยและที่สำคัญงัดเคาน์เตอร์ ได้เงินไปเกือบหมื่นนะฮะตอนนี้เนี่ยยังจับตัวไม่ได้และที่สำคัญเขาบอกว่ามืออาชีพมากคือทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็วนะฮะ อืม
อืม ก็อย่างที่บอกคือเขามาจ้องไว้อยู่แล้ว
จ้องไว้อยู่แล้ว
แล้วก็พอเริ่มปิดร้านปุ๊บเนี่ยเขารู้ว่ามันพอมีเวลาอยู่สักสักพักหนึ่งนะ
ครับผม
สักครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาใช้เวลานั้นแหละ
อ่า อืม
รีบเข้ามาทำเพราะอย่างที่บอกคือสิบนาทีเองใช่ไหม
ครับผม
รู้แล้วนี่เงินอยู่ตรงไหนอะไรยังไงปิดร้านแล้วก็ต้องเดินไปแล้วนี่
อืม เพราะ บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้ปิดตรงเวลากับที่ห้างปิดเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะอาจจะมีการขึงผ้าปุ๊บเสร็จเรียบร้อยก็ออกไปในช่วงเวลาสักก่อนห้างปิดหรือว่าในช่วงเวลาห้างปิดก็ดีมันก็ยังอยู่มีช่วงระยะเวลาว่างๆที่บางทีเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาเคลียร์คนออกจากห้างให้หมดอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็ใช้เวลาตรงนั้นแหละฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเองพอคลิปถูกแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะเลยฮะบอกว่าเอ๊ะหน้าชัดแบบนี้น่าจะตามไม่ยากอันนี้รายการเราเบอร์นะฮะแต่ว่าจริงๆในคลิปที่เป็นไวรัลจริงๆเนี่ยน่าจะเห็นภาพนะฮะแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมทางร้านเนี่ยถึงไม่เก็บเงินเจ้าของร้านก็เข้ามาตอบด้วยนะครับบอกว่าอาจจะเป็นความชะล่าใจเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะคือจะนำเงินไปฝากช่วงตอนเช้าคืนนั้นก็เลยใส่ไว้ในเก๊ะปรากฏว่า
อืม โอ้ อืม ฮะ อืม อืม อืม
น้องมิจฉาชีพโจรสาวผมจุกคนนี้น่าจะดูลาดเลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้อ่ะเห็นแล้วว่าไม่ได้เก็บเงินก็เลยเข้าไปแงะเลยนะฮะนี่ก็ต้องมาฝากเตือนภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่ารูปพรรณสันฐานเนี่ยก็เห็นตามเนี่ยที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดครับ
อ่ะเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะฮะกรณีของการเดินข้ามนะฮะเดินข้ามถนนนี่แหละนะฮะหนุ่มคนหนึ่งฮะเขาจูงจักรยานแล้วก็ข้ามถนนใหญ่ข้ามแบบชิว
ครับ ทางม้าลายป่ะพี่
ๆอ่ะไปชมภาพด้วยกันชิวจนคนอื่นเดือดร้อนเชิญฮะคุณผู้ชมดูไปนะดูไปนะดูไปนะฮะ
ครับ โอ้โอ้โห
นั่นแหละฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับ
พี่ข้ามถนนนี่ผมเข้าใจว่าสองเลนสี่เลน
ชิลไหม อ้าว อ้าวอ้าวผมถามว่าชิลไหมครับดูสิฮะ
ชิวชิวมากพี่
นี่คือข้างหลังเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วนะ
อ๋อชนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ยังไปเรื่อยๆครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะทางม้าลายไม่มีเดียวเลยฮะ
โอ้โห
นี่ฮะนั่นเขาชนกันแล้วนะฮะอ่ะไปฮะเพลินๆครับ
พี่ เออ
พี่จะรู้ไหมก่อนคำถามคือพี่จะรู้ไหมก่อนว่าพี่ทำอะไรลงไป
ครับ
เนี่ยฮะเพลินๆนะฮะข้ามไปกี่เลนอะ
โอ้โหผมว่าเอ่อจากจุดที่พี่ยืนไปเนี่ยถัดไปสามมีเกาะอีกสอง
สาม
ทั้งหมดผมคิดว่าน่าจะมีสิบเลนนะพี่อ่ะถนนสิบเลนอ่ะ
อ่ะอ่ะกว่ากว่าจะข้ามไปถึงฝั่งนู้นนะนะ
อ่ะ
เออนี่แหละนะฮะ
โอ้โห
ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆคุณผู้ชมครับรถเก๋งเนี่ยนะเขามาเห็นปุ๊บเขาก็เบรกให้เพราะว่าพี่เขาชิวๆอ่ะ
ครับ มันเลนขวาพี่เลนไทยทำความเร็วเร่งแซงอ่ะ
เอางี้ จะบอกว่ารถเก๋งคันนี้นี่นี่นี่คันคันริมเลนขวาคุณผู้ชมคันนี้ถ้าเขาไม่เบรกเขาก็ชนอ่ะ
ครับ อ่า ใช่พี่
นึกออกไหมคุณผู้ชม
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เบรกก็ชนเพราะว่าคนข้ามค่อยๆข้ามจริงๆ
ครับ
คือถ้าไม่เบรกชนแน่ๆเขาก็เบรกให้สุดท้ายรถเขานั่นแหละนะฮะ
อืม โอ้โห
ด้านหลังเนี่ยชนกันเต็มๆนะฮะมีคนบอกว่าทางกฎหมายแล้วเนี่ยคนที่นำจักรยานข้ามแบบนี้มีความผิดนะ
ครับ
อ่ามีความผิดนะฮะทางรถเก๋งเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายได้เนื่องจากนี้คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเป็นการประมาทเลินเล่อ
อืม อืม
จนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน
ครับ
เออนี่แหละเนี่ยดูค่อยๆไปเอ
โอ้โหสิบเลนอย่างนี้ก็ชิลเกินพี่
อ ชาวเน็ตมากันเต็มเลยสิ
ครับ
ชาวเน็ตบอกว่าพี่ที่ค่อยๆเข็นจักรยานเดินชิวไปเนี่ย
อืม
จะโชคดีแบบนี้ทุกวันไหมนะอันนี้คือเขาอวยพรใช่ไหม
เออ เออถามเฉยๆ
เออเขาอวยพรแล้วมั้ง
เออถามในเชิงอวยพรเหรอพี่
เอออีกคนหนึ่งก็มีนะมาเป็นเพลงเลยฮะ
เออ ครับ ครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันหมายความว่าพี่เขาจะเลิกทำละมั้ง
อืม อ๋อต้องมีสักวันที่จะคิดได้ว่าทำแบบนี้อันตรายนะเออเลิกทำไม่ใช่ต้องมีสักวันที่อืม
เออ เออ เออเออ อีกคนก็บอกว่า บอกว่าไอชิวแบบนี้เมาหรือเปล่า
อืม
แหมแต่เอาจริงนะสภาพคือแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวจริงอะ
เออ
เนี่ยข้างหลังเขาชนกันแล้วยังเฉยๆอยู่เลยอะ
ซึ่งถ้าเราเป็นคนข้ามจริงๆเนี่ยนะฮะแล้วจังหวะที่เราหันไปทางด้านขวามือของเราเห็นว่ารถชะลอให้จากเลนที่อยู่ขวาเอาแต่ว่าผมว่าผมว่าเป็นผมนะคงไม่ได้กล้าข้ามตั้งแต่เลนแรกอะพี่
อืม ก็ใช่อะดิเนี่ยโอ้โหดูสิแล้วอืม
เออ แล้วจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุไปแล้วรถชนท้ายกันไปเรียบร้อยแล้วพี่เขาก็ไม่ได้หันกลับมามองด้วยนะฮะเออ โอ้โหถนนสิบเลนนะครับอันตรายมากจริง อืม
ภาพไม่ไม่ได้ให้ดูจนจบด้วยนะว่าข้ามไปอีกฝั่งได้หรือเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะสิ
หรือสุดท้ายนอนนอน
ข้ามไปถึงถึงไหมฮะ
นอนอยู่เกาะกลางถนนหรือเปล่าไม่รู้ไปต่อไม่ได้
แต่คำว่าข้ามมาแล้วห้าเลนเหลือยังเหลืออีกห้าเลนนะฮะจากภาพที่เราเห็นเมื่อกี้อ้าวโอ้แต่แบบนี้ไม่ดีครับผมปกติเราจะพูดถึงเรื่องของ
อืม ครับ อืม
การหยุดรถในทางม้าลายแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่น่ารักเหมือนกันสำหรับ
ครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
อันนี้มันไม่ใช่ทางม้าลายไง
อืม
ไม่ควรทำเลย
ครับพี่อ่ะเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องไม่ควรทำอีกพี่แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอีกเหมือนกันนะอันนี้ก็นึกไม่ออกว่าทำไปทำไมนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเป็นแก๊งกระบะรถตู้ทึบครับผมน่าจะเคยเห็นกันแต่ว่าคราวนี้ขับเรียงกัน
เขาถ่ายโฆษณาอยู่มั้ง
พี่คิดเหมือนผมเป๊ะเลย
เออถ่ายไม่ก็ถ่ายละคร
เรียงกันมาเป็นคาราวานเลย
ถ่ายละคร
เออ
เออคงขอพื้นที่แล้วแหละ
สี่ประจันบาน
เออด้านหลังมีสิบล้อมีอะไรด้วยนี่ใช่ไหม
เป็นไง ตั้งชื่อให้ซะเลย
ถ่ายหนัง
ถ่ายหนังใช่ไหมฮะ
เออถ่ายหนังถ่ายละครน่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่ครับพี่
เออ
เออเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแถววังน้อยครับก็ในคลิปก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นครับกระบะรถตู้ทึบขับกันเต็มถนนสี่เลนและขับแบบช้าๆชะลอด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีรถด้านหลังที่ขับตามมาก็เป็นแก๊งรถบรรทุกอีกด้วย เขาก็คาดว่าอ้าวน่าจะอยู่บริษัทเดียวกันเพราะว่ามีการเปิดทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟกระพริบนะฮะและที่สำคัญขับแช่แบบนี้เนี่ยแหละฮะขับแช่เรียงเป็นหน้ากระดานมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นครับผมเพราะเรียงกันเป็นแถวแบบนี้จังหวะเร่งแซงคือก็ปิดทุกเลนจะเป็นเลนซ้ายหรือว่าเลนขวาสุดที่เอาไว้ทำความเร็วหรือว่าแซงเนี่ยนะฮะเหมือนจงใจขับน่ะให้มันเท่ๆอย่างเงี้ยพี่หลายคนเขาไปตั้งคำถามกันว่าอ้าวทำไปทำไมครับทำไปเพื่ออะไรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่ควรออกมาดูแลกันซะหน่อยแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยว่าการที่ออกมาขับรถกันแบบช้าๆเรียงกันเป็นแถวสี่ประจันบานแบบนี้เนี่ย
อืม อ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไปทำไมทำยังไงมันมีการขออนุญาตและถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ืม
เออ
สั้นๆนะครับพี่ผมอยากจะถามว่า
ครับ
ทำเพื่อ
เออ ทำทำไม
เพื่อ ไม่เข้าใจอ่ะ
เออ ชี้แจงหน่อยอะถ้าเป็นถ่ายภาพยนตร์ถ่ายละครแล้วมีการขอเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าที่ตำรวจจราจรหรือว่ากรมทางหลวงอะไรไว้แล้วจะได้รู้กันจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีเหตุผลอย่างนี้
อธิบายหน่อยนะ เออ อืม แต่แน่ๆแหละทางรถบรรทุกข้างหลังน่าจะมาด้วยกันเดาเอานะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่น่ายอมฮะ
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่น่ายอมครับ
พอปิดสี่เลนด้วยความเร็วช้าๆแบบนี้นะฮะอ่า
เนี่ย เออ โอ้โห
โอ้โห งงเหมือนกัน
พี่ทำเพื่อ
เออ
ผมก็ยังงงอยู่
ครับ
<laughs> เออ
แล้วภาพที่ได้ออกมาเนี่ย มันเท่ไหมพี่ มันก็ไม่เท่อยู่ดีนะ
งงเออ
เออ
อ่ะเรื่องราวต่อไปดีกว่าผู้ชมเดี๋ยวช่วยกันดูนะ
ครับ
คือช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าเหตุการณ์นี้มันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะหนุ่มคนหนึ่งนะครับเขาไปจอดรถอยู่นะฮะจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยอากาศมันก็ร้อนเนาะแต่เขาก็ยังนั่งอยู่ในรถนะฮะเขาก็เปิดกระจกเปิดกระจกเสร็จปั๊บปรากฏว่านั่งไปนั่งมาผู้ชมครับสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
กลิ่นอะไรวะ
อืม
มองไปมองมาเฮ้ย ควันอะไรวะเอ้า ร้อนถึงขนาดว่าผ้ายางมันไหม้อ่ะ
เออ
เฮ้ย คุณผู้ชมเอาช่วยกันดูหน่อย
โอ้โฮ
เฮ้ยมันยังไงอ่ะคือแดดมันมันร้อนมากมันส่องมาตรงพอดีหรือยังไง
อ้อ
เนาะเนี่ยฮะทีมตากล้องมีเสียงออกมาเลยว่าอะไรวะ
อ้อ
เอ้ยเอาจริงเอางงไหมอะผมก็งงอะคือถ้ามันร้อนขนาดเนี้ย
ครับ
ร้อนถึงขนาดว่าแดดมันส่องลงมาโดนไอ้ผ้ายางแล้วควันขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
คนที่นั่งอยู่ในรถอะ
อา
คุณไม่เป็นลมไปเลยเหรอ
นั่นสิ
เฮ้ยมันยังไงนะงงเหมือนกันนะ เออมันเป็นเพราะอะไรเอาช่วยกันวิเคราะห์หน่อยฮะ
โอ้
แต่ว่ามีคนวิเคราะห์มานะในเม้นต์นะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าแดดมันส่องตรงเป๊ะๆถ้าหากว่าปิดกระจกเนี่ยฟิล์มมันจะช่วยกรองไว้ให้
ครับ อ๋อ
เหรอ แต่ว่าแหมจริงๆเหรอผ้ายางมัน
อ้อ
โดนแดดส่องแล้วหนึ่งชั่วโมงมันไม่ไหวมันละลายอย่างนี้เลยเหรอ
มันน่าจะเออ นั่นน่ะสิ
เอองงไหมหรือเขาทำคอนเทนต์อะ
ใช่ไหมครับ นี่เขาถามว่า
เราไม่รู้นะ
ยางที่ใช้เป็นของศูนย์หรือเปล่า เออ เพราะเราไม่รู้ว่าจริง ๆแล้วคิดว่าจุดที่มันจะทำให้ตัวยางเนี่ยถึงขั้นควันขึ้นได้หรือว่าไหม้เนี่ย
เออ
ก็คงน่าจะต้องใช้แสงที่มันมีความเข้มข้นสูง
โอ้ มันต้องถึงขั้นว่าเอาไอ้แว่นขยายอ่ะมามากรองอ่ะใช่ไหม
ร้อนมากๆอา ครับผม
แดดมันได้แรงมากๆแต่นี่มันเหมือนมันมาตรงๆนี่ใช่ไหม
อาใช่ มาตรงๆ แค่รถกระจกลง เจ้าของรถก็แจ้งแค่ว่าผมลดกระจกลงมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
อา
เออมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ เออ
เอออ๋อแต่เขาไม่ได้เล่ามาว่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าอันนี้เราวิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะหรือเป็นเพราะว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยมันเป็นช่วงวันนั้นที่มีอากาศเย็นมากๆหรือเปล่า
ครับ อา ๆ ครับ อ๋อ
แล้วเปิดกระจกช่วงนั้นอากาศมันเย็น
ครับ เออ
ทีนี้รวมๆมวลรวมมันเย็นแล้วแดดมันส่องโดนยางมันเลย
ครับ ยางไหม้
หรือเปล่าไม่รู้
อืม
หาเหตุไม่เจออ่ะ
เออ
เออไม่รู้นะใครรู้เม้นเข้าไปบอกหน่อยในแฟนเพจช่องเก้า
นะฮะอ๋อ
นะฮะ
เพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับเหตุการณ์นี้
เออ ครับ
จะได้เตือนภัยกันด้วยนะครับผม อะ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องต่อมาเนี่ย ทำผม แหม วันนี้เป็นเรื่องทำไปทำไมอีกแล้วอะพี่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับควันเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้มีแค่ควันครับ คราวนี้ติดไฟไฟลุกเลยฮะ
ฮะ เหรอ
เวลาซื้อของปกติพี่ลองไหมฮะ
ลองไหมเหรอก็แล้วแต่ว่าของนั้นเขาให้ลองหรือเปล่า
อ่า ใช่ไหมฮะ โดยปกติแล้วแต่ส่วนมาก
เออ
อ่า หลายคนก็คงมี อ่า ลองกันบ้างอันนี้เราก็เข้าใจได้
ครับ
แต่ว่ามีหนุ่มคนหนึ่งครับพี่ ไปซื้อไฟแช็กครับ แล้วก็ลองไฟ
อ๋อก็ต้องลองสิเดี๋ยวมันไม่ติด
เดี๋ยวมันไม่ติดใช่ไหมพี่ แต่ปรากฏว่าร้านที่ไปลองเนี่ยนะฮะ
เออ
คือมันไม่ได้มีพื้นที่ที่สามารถจะไปลองได้ ปรากฏว่าเหตุมันเกิดฮะ
ฮะ
ปรากฏว่าไปลองไฟแช็ก หนึ่งแช็ก สองแช็ก
เออ
ปรากฏว่าไฟไปติดของในร้านครับ ก็คือริบบิ้น แล้วก็เป็นแบบนี้เลยฮะ
เดี๋ยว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 ลองยังไงวะโทษนะโทษนะ
นั่นแหละฮะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมถึงได้บอกไงว่าทำทำไม ไปลองทำไม
เฮ้ย เอ้ยเอาดูจากภาพเหตุการณ์น่ากลัวมากนะแต่งงจริงๆลองยังไงอะ
ใช่ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการแค่ลองไฟแช็กแชะแชะเนี่ยแหละคุณผู้ชม
เฮ้ย
เหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นที่ร้านขายของนะครับผมคือทุกอย่างราคาเดียวประมาณนี้นะฮะปากซอยลาดพร้าววังหิน
ครับ
ยี่สิบสอง อาคารนี้เป็นอาคารคอนกรีต สอง ชั้นนะครับผมก่อนที่จะลุก เป็นเพลิงแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีคนเห็นเป็นหนึ่งในลูกค้านั่นแหละฮะเห็นว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาในร้านมาซื้อไฟแช็กครับแล้วก็ทำการทดลองนะฮะแต่ปรากฏว่าเปลวไฟเนี่ยมันไปติดกับริบบิ้นที่อยู่ในร้านนะฮะ
โอ้ ฮะ ครับ เฮ้ย
ก็เลยทำให้ไฟเนี่ยลุกไหม้ปรากฏว่าเจ้าตัวคนที่ลองไฟแช็กเนี่ยก็หนีไปนะฮะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นต่อมาไฟก็เริ่มลุกลามครับจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะกว่าจะทำให้เพลิงสงบได้กว่าจะดับไฟได้นะครับพนักงานในร้านก็สำลักควันแล้วก็มีบาดเจ็บด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ทำนำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วล่าสุดตำรวจเนี่ยกำลังติดตามตัวลูกค้ามาสอบปากคำด้วยเพื่อหาข้อเท็จจริงด้วยนี่คิดว่าถ้าอยู่ในชุมชนก็น่าจะหาตัวกันไม่ยากหรอก
เออ
เออ แต่ว่าผมลองอันนี้คือมีลูกค้าที่อยู่ในร้านบอกว่าเห็นว่ามีคนมาซื้อไฟแช็กแล้วลองในร้านแบบนี้เออ
เฮ้ย งง
ครับ
เดี๋ยวก่อนยังไงไปไปโดนริบบิ้นเหรอ
เออ
โอ้โห
แต่อันเนี้ยคือมันผมไม่รู้นะเพราะว่าเราคงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดไหมมีกล้องวงจรปิดจากจุดเกิดเหตุไหม
โอ
และช่วงที่เขาบอกว่าลองแค่ไฟแช็กแชะแชะเนี่ยเขาลองจุดเฉยๆหรือว่าไปลองจุดกับริบบิ้นจริงๆอันนี้ไม่รู้เออ
้ โอ้โห
โอ้แต่ที่สำคัญมันก็เป็นอะไรที่ไม่ควรจะไปทดลอง
ก็น่าจะตามตัวเจอแหละคนที่ทำอ่ะเนาะ
นะฮะ ครับ อืม
โอ้โหดูดิ
โอ้โห
โหน่าเห็นใจจริงๆนะ
ครับ
โอ้ คำโบราณเขาเคยบอกไงที่บอกว่าไฟไหม้บ้านหนึ่งครั้งอ่ะ
อืม
เอาจริงนะคือหนักกว่าโจรขึ้นบ้านแบบเป็นสิบรอบอีก
อืม
มันหมดเลยอ่ะ
จริง มันอันนี้มันเกลี้ยงเลยฮะเพราะว่าอาคารที่เห็นคุณผู้ชมเห็นอาจจะเหลือชั้นเดียวแล้วเมื่อกี้
โอ
คือจริงๆอ้ย่างที่บอกไปตัวอาคารเป็นคอนกรีตสองชั้นนะฮะ โอ้โห
เอาเห็นใจเจ้าของร้านเลยนะฮะอืม
ครับ
โหน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวมากฮะ
เออเอาเรื่องราวต่อไปนะฮะคุณผู้ชมช่วยช่วยผมดูหน่อยนะ
ครับ
ช่วยกันวิเคราะห์ทีนะ ว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นลูกหลานนางเงือก
หืม
หรือลูกหลานพญานาคครับ
อืม
เชิญฮะ
มันเป็นลูกหลานพญานาคหรือเปล่า
โอเคคอยดูพี่ด้วย
ลูกหลานพญานาค
มึงเดี๋ยวเกล็ดเขาแห้งเดี๋ยวเกล็ดแห้ง
นางเงือกหรือเปล่า
นางเงือกหรือเปล่าเฮ้ยมึงดูคีบออกแล้วอ่ะมีนานุชมีนา มีนานุชคีบออกแล้ว
ลูกลูกหลานพญานาคแน่นอน
ดำน้ำเดี๋ยวหายใจไม่ออกนะดำน้ำไป
หลวงปู่หือรือ
คืองี้คุณผู้ชมฮะผมอยากจะบอกว่าผมชอบในความเกรงตัว
ครับ อา
คุณผู้ชมเห็นไหมทานโทษต้องขออนุญาตหัวเราะจริงๆนะเอาคุณดูดิตัวเหยียดตรง
ครับ เออ
แล้วเกรงตัวให้แบบตั้งได้ขนาดนั้นอ่ะ
แต่ถ้า
เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะเอาศีรษะนี่ฮะไปหนุนตรงขอบสระ
ครับ พาดกับขอบสระ
ดูสิคุณผู้ชมเห็นไหม
อันนี้ผมขออนุญาตแบบพูดด้วยสายตาที่มองออกมาจากการเป็นเจ้าของทุ่งลาเวนเดอร์สัก
ฮะ
ยี่สิบเก้า ไร่แล้วกัน แล้วลาเวนเดอร์กำลังบานแบบหอมกลิ่นสะพรั่งเลย
ครับ
น้องต้องกำลังเจริญสมาธิ ทำสมาธิ เพ่งสมาธิอยู่แน่ ๆ เป็นไง
เกร็งได้ยังไงอ่ะ
อืม
งงงเอาจริงคนเราเวลาเวลาแบบว่าเมาเนี่ยนะเวลามึนมากๆเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันน่าจะอ่อนปวกเปียกมากกว่าเนาะ
นั่นสิ
อันนี้มันแบบว่าเราต้องเกร็งตัวไว้
เออ
เดี๋ยวเราจะหนุนไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เออสุดยอดจริงเลยอ่ะนี่ฮะเพื่อนๆเขาก็ถ่ายเอามาลงนะฮะในโซเชียลเป็นไวรัลเลย
เออ
คนเข้าไปดูกันใหญ่เลย
ครับ
บอกเออจริงด้วยไม่รู้ลูกหลานนางเงือกหรือลูกหลานพญานาคไม่งั้นทำไม่ได้อย่างนี้นะ
เออ
ดูดิกอดอกด้วยอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
แล้ว
สุดๆจริงๆ
เพื่อนพยายามเนี่ย กวักน้ำด้วยนะ
ฮะ
อา ถ้าเป็นเราแล้ว
คือกวักน้ำอ่ะไปไปโดนหน้าจะให้ตื่น
เพื่อให้ เพื่อให้ตื่นเออ
แต่ไม่ตื่นฮะหลับตาพริ้มเลยนะคนเขาบอกว่าดูขำๆอ่ะได้
ครับ ครับ
แต่อย่าไปทำนะครับมันอันตรายจริงๆคุณผู้ชม
อืม อันตราย อันตรายครับ
เนี่ยจังหวะเนี่ยเอาคอพาดเนี่ยนะ
ครับ
แบบว่ามุมอะไรไม่ค่อยดีเนี่ยระวังคอจะเคล็ด
อา
ถ้าเกิดมันลื่นมากๆคอหักนะครับ
ครับ
มันอันตรายจริงๆนะเอออย่าไปทำตามเด็ดขาดนะ
อืม
โอ้โหดูสิ
โอ้โฮ
เต็มคาราเบลอ่ะไม่งั้นทำไม่ได้ฮะ
เออ
จริงๆยิ่งกว่าเต็มอีกล้นคาราเบล
เออ
ครับผม โอ้โห
โอ้โฮ
สุดๆ
อ้าว ไปเที่ยวพูลวิลลากัน หรือว่าไปเที่ยวที่ที่มีสระว่ายน้ำ ถ้าเห็นเพื่อนแบบนี้ก็ช่วยเพื่อนพยุงเพื่อนขึ้นมาดีกว่า อา เพราะจริง
อุ้ย
ๆ อยู่ในน้ำทำ
อย่าปล่อยให้ไปถึงขั้นนี้
เออ อย่าปล่อยให้เขาไปถึงขั้นนี้ใช่ไหมพี่
<laughs> ดู ดูทรงแล้วถ้าไม่ดีพาเข้าห้องแล้วครับอย่าปล่อยให้ลงไปอย่างนี้
แหม บางทีมันพูดกันยาก
ไม่ได้อันตราย
เฮ้ย จริง ๆแบบ
อันตราย
บางทีเราแบบ เรายังไม่รู้ตัวแบบปั๊บ ๆ ๆ ๆ อ้าว ลงไปอยู่ในสระแล้วแบบนี้
หูไม่ได้อ่ะคือเกิดมันเกิดมันแวบหนึ่งแล้วเขาไหลลงไปอ่ะคุณสำลักน้ำอ่ะอันตรายจะตาย
อา คือถ้าเพื่อนสังเกตเห็น อืม อือ ๆ ๆ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
อืม
อืม อะ นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วย ใครที่ไปเที่ยวเห็นแล้วหันไปเห็นเพื่อนพอดี บางทีเราเข้าใจ
ครับ
บางทีมันบอกกันไม่ได้หรอก
เออ
เออ
ทีมงานเรานี่แหละระวังกันหน่อย
เออ ไปเร็วเหลือเกิน
ใช่
จาก ศูนย์ ถึง ร้อย แบบ
ครับผม
ไม่กี่วินาที
แหมหันไปได้ยิ้มกันทุกคนเลยนะ
ครับเออ
ไม่มีใครปฏิเสธเลยเหรอ
ฝากเตือนด้วยครับ <chuckles> อ้าวอีกเรื่องหนึ่งครับผม
ครับ
อันนี้ต้องถามก่อนว่าหลาย ๆ คนเนี่ยช่วงเด็ก ๆ เนี่ยอาจจะเคยหนีคุณแม่ไปซิ่งกันบ้างอ่าผมก็เคยหนีคุณแม่ไปซิ่ง
ครับ อืม
พี่ก๊อฟเคยหนีคุณแม่ไปซิ่งไหมพี่
เออ ผมไม่เคยผมผมไม่เคยหนีผมขออนุญาตตลอด
ผมเนี่ยชอบมากเลย จักรยงจักรยานสเก็ตเนี่ย
เออ
มีเนี่ยต้องวิ่งหนีแม่บอกให้เล่นแค่หน้าบ้านเงี้ยผมจะไปละต้องวิ่งแบบถัดไปอีกซอย
ขอเลยไปหน่อยนึงเพราะว่า เลยสักห้าหลังหน้าตาน่ารักเชียว
ครับ อันนั้นนั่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 นแต่ชะลอช่วงนั้นเป็นช่วงแบบช่วงชะลออ่า
อ่า อ่า สงกรานต์เนี่ยปั่นผ่านอยู่นั่นน่ะ
อ่าใช่
อยากโดนสาดน้ำ
วนด้วยเออวนด้วย น้องคนนี้พี่หนีคุณแม่ไปซิ่งครับผมแต่ว่าปรากฏว่าโอ้โหเป็นการซิ่งที่ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยก็น่าจะหัวใจวายเหมือนกันนะ
เออ ครับ ฮะ ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าน้องหนีไปซิ่งโดยใช้พาหนะอะไรครับ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เสียงแม่
<laughs> มึงเอาอีกแล้วไอ้กัส
เออ
เออเออเออ
โอ้โห
โอ้โหกี่ขวบเนี่ย
น้องนี่โอ้โห
เด็กนะเนี่ยตัวตัวติดเดียวอ่ะ
ตัวนิดเดียวฮะไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยแหละน่าจะเป็นคนมาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับผมแล้วก็ลงแคปชั่นว่ามันเอาอีกแล้วโธ่นึกว่าแม่ไม่เห็นคนเข้ามาดูต้อง
ครับ ฮะ
หกจุดแปด ล้านวิวซึ่งต้องบอกอย่างนี้คือน้องเนี่ยนะฮะกำลังซ้อมขี่จักรยานยนต์วิบากครับผมเครื่องยนต์ประมาณ
เออ
ห้าสิบ ซีซี นะฮะซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีการทั้งขึ้นเนิน
ครับ
ลงเนินนะครับผมอย่างชำนาญแล้วก็อาจจะมีจังหวะเข้าโค้งมีเป๋บ้างเล็กน้อยนะครับคุณแม่ที่กำลังดูอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยถึงกับร้องด้วยความตกใจแต่ว่าน้องก็ประคองรถกลับมาได้เพราะอะไรเพราะว่าน้องเนี่ยเคยแข่งอยู่แล้วนะฮะต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีๆน้องไปเอาจักรยาน ห้าสิบ ซีซี หรือว่าจักรยานยนต์วิบาก ห้าสิบ ซีซี มาแล้วกระโดดเหินอย่างนี้ได้ทันทีเลยนะฮะน้องเขาเคยฝึกมาอยู่แล้วคือเนี่ยคือมาซ้อมเฉยๆนะฮะน้องกันเองเนี่ยที่คุณแม่ตะโกนบอกว่าเอาอีกแล้วเนี่ยนะฮะเคย
ครับ อ๋อตกลงชื่อกันเหรอฟังเป็นกัสอ๋อเอาอีกไอ้กันอย่างเงี้ยเหรอ
น้องกันอ่า เคยไปแข่งมาแล้วหลายที่อ่าใช่พี่ไปแข่งมาแล้วหลายสนามด้วยก็เลยมีความชำนาญว่าเออทำไมน้องถึงสามารถขึ้นเนินแล้วก็พยุงตัวจักรยานยนต์หรือว่าตัวรถมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยนะฮะลงมาได้โอ้จะเห็นว่าโอ้จังหวะลงมาปุ๊บขึ้นปุ๊บลงอีกปุ๊บขึ้นอีกโอ้โห
เออ โอ้ เก่ง เก่งเก่งต้องบอกเลยว่าเก่งโหแต่อันตรายนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
ต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะคุณผู้ชมนะอันตรายมากดูดิ
ครับ โอ้โห
โอ้โหผมชอบจังหวะคือที่แบบว่าเหมือนคุณแม่ตะโกนเหมือนจะดุจะดุลูกอะ
เออ เออเออ
แต่ว่าไอ้ตรงที่แม่ยืนอยู่เนี่ย
ครับ
สนามวิบากเลยนะ
เออ
เหมือนแม่พามาส่งหรือเปล่าหรือสนามวิบากนี้อยู่อยู่บริเวณบ้าน
เออเพราะว่าอันนี้ก็ต้องเป็นสนามที่เฉพาะเจาะจงสำหรับการขี่
เออ ใช่ ใช่
จักรยานยนต์วิบากอยู่แล้ว
เนี่ย ดูสิขี่มาปุ๊บไอ้การเอาอีกแล้วก็นี่มันสนามวิบากอะแม่เอ้ย
อา อา เออหรืออาจจะเป็นช่วงพักเบรกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็แบบว่าอ้าวแม่บอกตอนนี้พักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องกันบอกอา
เออ แม่ตามมาเจอแม่ตามมาเจอ
น้องกันบอกผมไม่รู้ครับตอนนี้ผมกำลังซ้อมครับแม่อาเพราะว่าน้องเขาก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันปลอดภัยนะครับมีทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็อย่างที่เห็นด้วยว่าเนี่ย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเมื่อกี้กลัวปลิวเหลือเกินอ่ะ
อา โอ้โฮ
โอ้แต่น้องเก่งอ่ะเออ
อาเขามีชั่วโมงบินอาเขามีชั่วโมงบิดใช้อย่างงี้แล้วกันอา
น้องไม่ปลิว โอ้ สุดยอดสุดยอด
นะฮะ
เอออ้าวเตือนไว้นะฮะใครที่ดูอยู่ก็ดูแลลูกหลานด้วยถ้าหากว่าไม่ได้ผ่านการฝึกฝน
ครับ
อย่าไปลองมันอันตราย
นี่ แซ่บทูเดย์นะฮะช่วงสุดท้ายของรายการจะพาไปดูอาชีพที่ทำเงินดีมากพี่แต่ว่าเสี่ยงโดนต่อยหน่อยนะ
ครับ เออ อุ้ยเหรอ
ใช่พี่
น่ากลัวงั้นเลยเหรองั้นไม่ไม่ทำ
อา ไม่ทำแล้วเหรออ้าวรายได้ดีจริงๆนะพี่
<laughs> เป็นคนขี้กลัว
อาจจะเสี่ยงโดนต่อยหน่อยแล้วไม่ใช่อาชีพนักมวยด้วย
เหรอ แล้วอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อาเป็นอาชีพเลี้ยงต่ออา
มันคืออะไร เลี้ยงต่อไม่ไหวหรอกตังในกระเป๋าจำกัด
อ้าวเหรออาเท่าไหนเท่านั้นใช่ไหมเออเดี๋ยวไปเลี้ยงต่อ
เออจะย้ายร้านเงี้ยเหรอ โอ้ไม่ไหว
ไม่ใช่อย่างงั้นไม่ทำเลยอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะไม่มีรายได้พี่รายรายได้เราจะหายไปมันจะเป็นรายจ่ายแทน
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ ครับ โอ้แล้วมันคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือเลี้ยงตัวต่อจริงๆพี่ชาวบ้านเขานิยมเลี้ยงนะครับผมแล้วก็ต้องตั้งใจด้วยเพราะว่าอันตรายถึงชีวิตได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่ารายได้ดีนะฮะเป็นโอกาสทองของชาวบ้านในหลายพื้นที่จังหวัดนะครับที่ยึดอาชีพเลี้ยงต่อ
อืม
ต่อหัวเสือพี่อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะฮะต่อหัวเสือเนี่ยสร้างเป็นรายได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอาชีพจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่มีการสืบทอดจากอดีตถึงปัจจุบันแล้วก็เป็นอาชีพที่สุ่มเสี่ยงถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับมันนะครับผมอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะแต่ว่ารายรับเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยปีหนึ่งสามารถสร้างรายรับให้กับครอบครัวได้ปีหนึ่งเกือบแสนบาทนะฮะเพราะว่าต่อหัวเสือเนี่ยเป็นเมนูหายากแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดครับโดยเฉพาะสายเปิบพิสดารนะครับผมทำเป็นเมนูเด็ดของอีสานเช่นแกงตัวต่อหมกตัวต่อก้อยลูกต่อยำแล้วก็ลูกต่อหัวเสือนะฮะยิ่งช่วงไหนหาแยกหรือว่าหายากนะฮะหรือว่าช่วงอากาศแล้งเนี่ยนะครับรังเนี่ยก็จะหายากราคาก็จะสูงขึ้นอย่างปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาของต่อหัวเสือเนี่ยนะฮะราคากิโลกรัมละ สองพัน บาทเลยพี่
โอ้ราคาสูงราคาสูงอ่ะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะอยากจะลองไปทำอาชีพนี้
อ๋อ ครับ
อ้าวลองฟังกันหน่อยนะฮะเขาจะเริ่มนะฮะเลี้ยงต่อหัวเสือเนี่ยในช่วงต้นฤดูหนาวเอ้ยฤดูฝนขออภัยนะฮะก็คือช่วงราวๆเดือนมิถุนายนนะฮะโดยใช้วิธีการปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติประมาณ
ครับ ครับ อ๋อ
สามถึงสี่ เดือนนะครับแล้วก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้นะฮะผู้เลี้ยงบางรายเนี่ยครับเขาบอกว่าสามารถสร้างรายได้ปีละแบบเป็นแสนบาทเลยนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคุณต้องมีเนี่ยอุปกรณ์อะไรแบบให้มันปลอดภัยไว้ก่อนอ่ะ
โอ้ อาต้องมีวิธีนะฮะ
เออ
อ่าต้อง
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าจะทำอาชีพนี้คือต้องศึกษาด้วยนะครับ เพราะชาวบ้านที่ทำอาชีพนี้เนี่ยจะมีการพัฒนาต่อยอดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน จากเดิมเนี่ยนะฮะเขาใช้วิธีเผารังต่อใช่ไหมครับ ซึ่งเสี่ยงต่อการที่ต่อเนี่ยจะสูญพันธุ์ก็เลยคิดค้นประดิษฐ์ชุดล้วงรังต่อที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ เพื่อลดการสูญพันธุ์แทนการเผาด้วยไฟหรือว่ารมควัน ก็สามารถเพิ่มผลผลิตเพิ่มขึ้นได้รังละ สองถึงสาม รอบด้วย
ผลผลิตเนี่ยนะครับนอกจากจะขายแม่ตัวต่อแล้วก็ลูกต่อหัวเสือแล้วนะครับยังสามารถขายต่อยกได้ทั้งรังเลยนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีความเชื่ออย่างนี้ฮะเขาเชื่อว่าถ้าหากว่าทำเป็นเครื่องรางนะของขลังอะไรเงี้ยไปแขวนไว้หน้าบ้านหน้าร้านค้าเชื่อกันว่า
อืม ครับ ครับ
ย้ำนะเชื่อกันว่าจะช่วยต่อเงินต่อทอง
อ๋อ
ต่อยอดลูกค้านะฮะโดยรังเนี่ยนะฮะเขาขายกันที่
ครับ
สามพัน สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาทคุณผู้ชม
หลังแบบนี้นะพี่
เฮ้ย สูงนะ
เออ
ถือว่าสูงมากนะฮะก็แล้วแต่ความสวยงามของรังนะครับเฮ้ย
ครับ อ๋อ
เฮ้ยเอาเอาจริงก็ถือว่าเป็นอาชีพที่แบบรายได้ดีนะแต่มัน
ครับ
แหมมันก็แอบกลัวจริงนะเออ
อาเสี่ยงจริง ๆ นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องใช้ความชำนาญนะครับ
เออ
ชาวบ้านเขาจะใช้ความชำนาญในการล่าต่อหัวเสือตามรังธรรมชาติด้วยการนำเหยื่ออย่างพวกเนื้อสัตว์นะฮะ แล้วก็แมลงเนี่ยไปล่อ แล้วก็ตามไปหารังต่อก่อนเคลื่อนย้ายมารักษาไว้ตามหัวไร่หรือปลายนานะฮะ แล้วก็ใช้วิธีเลี้ยงแบบธรรมชาติประมาณถึง สี่ถึงห้า เดือน แล้วก็เก็บผลผลิตขาย บางรังเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตได้ สองถึงสาม ครั้งอย่างที่บอกนะครับ ถ้าหารังต่อได้เยอะก็สามารถสร้างรายได้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีครับ
การดูแลนะครับอย่างที่บอกไปต้องมีความชำนาญสูงนะฮะแล้วก็ต้องเลี้ยงในที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าต่อหัวเสือเนี่ยถือว่าเป็นแมลงที่มีพิษร้ายแรง
ครับ
นะครับหากถูกรุมต่อยเป็นจำนวนมาก
อืม
ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะฮะ
ครับ
ย้ำอีกครั้ง
อื้อฮื
อืมมันอันตรายอยู่นะ
อ อันตรายจริงๆ
ศึกษาให้ดีนะฮะ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โฮ
อืม
แต่นี่ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริง ๆแล้วสามารถสร้างรายได้ได้สูงขนาดนี้
อืม
โอ้โฮ
อ่ะอ่ะอ่ะใครอยากลองเลี้ยงดูก็ศึกษาให้ดีแล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดซะแล้วจ้า
ครับผม วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก บีกันโค้ชนะครับ
ครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ